โอ้ได้อยู่เนาะ
ดูดู
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ยังไอ้ยัง แมงนี่บ่ได้ยุง
นี่
เอาครับ
โอ้โหใครมานะ เห็นก็
เอาเค้กใส่มาเนี่ย
เนี่ย
อืมเบน
สวัสดีครับ
อุปกรณ์
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปิดเปิดอันนี้เปิดคลิปเขา สวัสดีครับ พบกับพวกเราบางหวันนะครับทุกคน วันนี้เราก็ มาในชุดกลางคืนอีกแล้ว เราจะมาเอาต่อหลุมกันนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เจอต่อหลุมนะครับ มันก็อยู่ใน ในป่าด้วยตอนนี้ รูมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
โอ้อยู่ใกล้ทางนี้แบบ
ใช่ครับ มันอยู่ข้างในกอไม้ไผ่อยู่ตรงนี้
ประเด็นนี้เขาเอาเตียวเข้าไปนี่มันแตกเหรอ
น่าจะบัดแดง
แตกมามันเป็นเมื่อคืนแล้วเนาะ
นั่นครับ
น่าจะรับ
ผมก็ไม่เคยเอาเลยนะครับทุกคน ผมก็เลย
อ๋อไอ้ที่เอา
ชวนชวนแพน แพนหมู่บ้านนะครับทุกคนมาด้วย
ผ่านในหมู่บ้าน
แพนในหมู่บ้าน
อ่ะไป
โอเค
เคลียร์พื้นที่กัน
อ่ะสาธิต
ก็จะแถวเอามา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเข้าไปเลย
เอาเหมือนอันนี้อะ เอาต่อนั่นน่ะ
อืม ควบควบควบขวดเข้าไปเลย
เออ
แม่มันบินนะ
กระเจ้ามันอย่างชุกเข้าไปเลยอ่ะ
มึงก้มพอกล้องตัว
เปิดน้ำมันแล้วซุกไปเลยอ่ะ
อืม
เออน่ะ
ชุกเข้าไปเลยชุกเข้าไปแล้วก็ตื้อที่ดินตื้อไว้
เออ
เอาดินตื้อไว้เออนะ ชุกเข้าไปเลยชุกเข้าไปแล้วก็ตื้อที่ดินตื้อไว้ เอาดินตื้อไว้เออนะ บีบลงเข้าไป
น้ำมันเบนซินไง
มันต้องมีหัวออกเนาะ
เสียงมันเหรอฟังอ่ะ
อืม
รอมันเงียบก่อน
มันได้ยินเสียงอยู่เลย
ไปใกล้ๆเลยอืออืออือ
ทำไม
ไม่อยู่พอรูมัน
นี่นะครับทุกคน
อืม
ตอนนี้รูมันก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
เป็นรูมันเลยเนาะ
ใช่ครับ เรา ไม่รู้อ่ะ ใช้วิธีอะไรไม่รู้ <laughs> เอาน้ำมัน น้ำมันใส่ขวดนะครับทุกคน แล้วก็ยัดเข้าไปในรูมันเลย
อืม
บีบเข้าไปในรูมันแล้วก็ ติดมันไว้อย่างเงี้ย
ปิดมันไว้เนาะ
อืม
<laughs> มันจะปิดมันไว้เนาะ
ติดมันไว้
เออไปเฟี้ยงฟังไปคีมันด้วยสรุปยัง
เสียงมีอยู่ข้างน่ะ บีบลมเข้าไปให้มันถึงถึงห้างมันอะพี่
เสียงมีในก่อนี่อยู่เนี่ย
ขวด
เสียงมันยังเหมือนเงียบเลย
อืม
บุ๊บไปได้หรอ
อืม
เสียมให้น่ะ
และประเด็นนี้เขาจะเอา
ขุดรอมันเงียบแล้วก็ขุด
ขุดเอาไข่มันเนาะ
ขุดเอาไข่มัน ออกเลยเอาออกเลย
เออ เนี่ย
เห็นไหม ถ้ามันเกิดเหตุสุดวิสัยแล้วก็บุ๊บออก
อ๋อเหรอ
แต่แรกมัน มันน่าจะ มันหาทางล่ะ
อืม เป็นก็
อ่ะ ว่าคือบอลไทย
เงียบป่ะ
อืม พูดไปเลย มันออกมาหรอก
มัน ฝนมันตก
มาให้คนกันมา
ฝนมันตกมันขี้ขานมาเนี่ย
เติมน้ำมัน
พูดไปเลย
เออนั่นมันเคลียร์เลยตำบลมึงฮันน่ะ
รู้ว่าเขาจะอธิบาย
มากลัวนะต่อกลัวหมดไปเลย
งั้นเหมือนจะหมด ลิ้น
ตอนนี้สลบหมดแล้ว โอ้เบ๊
โอ้ได้อยู่เนาะ
ดูดู
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ยังไอ้ยัง แมงนี่บ่ได้
นี่เอา
ยุง
แต่ว่ามันแบบบินนะ
ชิบหาย
งูก็ว่ามันมีอย่างออกมาสักอย่าง
ไปยังมึงบินจน
อันนี้น่ะเนี่ยน่ะแมงมุมมือเนี่ย
ใช่มันเกงเหม็นตึงๆเหรอ
อืม
อืมอืม
ตอนนี้มันสลบแล้วดิ้นนั่นน่ะนะ
ดูดูดู
ไปดูใกล้ๆดิ
ห้องใหญ่ขนาด
เฮ้ไม่วะ
มันแกงมันแกง
โอ้โหทุกคน รังใหญ่มากเออเนี่ยแมงแห่เนี่ยจ้ะ กล้องเห็นชัดก่อน
อืมชัดเจน
ฟู
ไม่แบบกล้อง
แน่ใจว่ามันสลบ
มีแล้ว
ก็มันมามันก็ออกมาแล้วก็ไอ้
โอ้ เออ ขุดตรงใหญ่ขนาดนี้
อืม
มีอยู่
ดูนะครับ
มันเตียวอ๋อ
มัน
ก็
มันเตียว
เตียวแล้ว
มันสลบไปมัน
มีดกูสวยนี่
โอ้มันแกงนี่สามมันแกง
ว่ามันใหญ่แค่ไหน
แม่มันแม่มัน
อ้าวครับผม ฐานมันอยู่ข้างบน
นี่ต้องจอดตรงนี้
อยู่ข้างบน นะครับ ใหญ่มากครับ
เห็นไหมทุกคน
จะไปไหนชั้นมันครับ
โอ้เข้าไปตรงน้อยป่ะ
มีบนไหม
มันอยู่ตรงบน
อ๋อขอตกที่ตำบล
โพมันกว้าง ออกมีอะไรบ้าง
นี่ป่ะ
มีอะไรบ้าง ตายแล้วเดี๋ยว
ตัวแม่มันใหญ่มากเลย
เรามาดูเลย สรุปอยู่ข้างหลัง อืม
ใจเย็นใจเย็น มันเหมือนที่อย่างโตหัวเสือไม่ได้
ฮานเบนมันก็ตึกหัวต่อหลุม
มันก็บอกเคยเอาสักครั้งด้วย
ก็เลยมาเคยหันหางวันนี้เอง
อืม
อืม ออกมาเลย
ก็กำมาว่าตัวใหญ่เอานิ้วจี้กะดูใหญ่ไปใหญ่
โอ้คุณใหญ่เง่า
วางมือกะ
ดู ดูโอ้โหทุกคน
ก้อยนี่ก้อยนี่ก้อย
ตัวใหญ่ขนาด
ตัวใหญ่มาก
แต่ตอนนี้มันคือมันมันสลบอยู่นะครับทุกคน
สลบ
มันสลบ
มันยังมาตายเนาะ
มันยังไม่ตายแต่ถ้ามันตายก็ปล่อยมันตายครับทุกคน
ปล่อยไปเลยฮะ
พรุ่งนี้ก็จะไปมาตอนนี้
มันไปกลับมันนัก
อุ้ย
นี่
เอาครับ
โอ้โหไข่มันนะ เห็นป่ะ
ผมป้นให้ถ่าย เอาเอา
นี่เนาะตอนนี้เราออกมาแล้วนะครับทุกคน
โอ้ทุกคน
ไข่มันโอ้ไข่มันใหญ่ขนาด
โอ้โห
โอ้ไข่มันเหมือนไข่อันต่อที่ห้องเกลือไป
แต่มันตัวใหญ่
พอนะตัวใหญ่ขนาดเลยอ่ะ
คือแบบ
พอแม่มันตัวบอพอไข่
หนีแล้วหนีแล้ว
แม่มันมีแล้วเนาะ
พรุ่งนี้ก่อนมันจะออกมันจะคืนอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
อธิบายให้มันเห็น ไป เรียบร้อยแล้วครับภารกิจ
ปวดนัก
โอเค
ไป
เราก็ตอนนี้เราก็ ไม่ใส่ถุงมัน
นี่แหละ
ไปเก็บด้วยอ่ะ
โอ้ยดู
ไป ก็จะแรงไหมนะ โอ้ สุดๆไปเลย นี่ ทางมันงามได้
มันก็เหมือน
เออมัน
มีเวลาแปลงก็ฮะ
มัน มันอย่างมากรอบ
มันมันเหมือนมันเหมือนต่อเป็น
กรอบกรอบแข็งได้
ต่อเสือนั่นแหละ แต่มันอยู่ที่ดินไปเลย
แล้วก็ตัวใหญ่เลยอ่ะ
เบสมาไป
กุ้งแปะ
มันใส่ไม่ได้กับเด็ก
ใส่ไม่ได้
เสียดาย
มันเขาก็เห็นเขาบีทเอานะ
มันบีดได้ค่ะแต่มัน ไม่เดี๋ยว
นี่เลย
สวยงาม
โอ้โห
เนี่ย โดนเข้าไปสักตัว
ลามเลย
โอ้
กินข้าวไปได้แสมวันเพื่อนมั้ง ห้างมันแข็งได้ มันมันจ้างไม้อย่างโหเนี่ยเก่ง
มันจะมันกว่าโตนั้น
แม่มันดู
โอ้ตัวใหญ่ขนาด
อันนี้เป็นตัวอ่อนอ่ะ แบบตัวใหญ่มากทุกคน
ขนาดตัวอ่อนนั่นเนี่ย
โอ้โห
กระดึบกระดึบกระดึบนะทุกคน
สุดๆ โคตรใหญ่เลยทุกคน แต่เคยเห็นอ่ะ <laughs> กูแต่เห็นก็ในคลิปอ่ะ
มันแบบจะยากมาต่อห้องนะ
มันยากเนาะ
แต่มาสลบเว้ยเนาะ
อืม
โอ้โห ยอดคน ดูแม่มัน ดูแบบ อันนี้มันคือนางพญาหรือเปล่าเนี่ย
อธิบายมันกะแต่พรุ่งนี้จะไปมา
พวกนี้พ่อมาอยู่ใกล้เนาะ
ใช่ครับทุกคน
เพราะว่ามันสลบไปได้มันไม่ตาย
เอา เออ
แล้วมันจะแปลงอยู่ก่อนเนาะ
มาแปลงแล้ว
อยู่ไปที่อื่นเนาะ
หัวมันมีแล้วมันไปแปลงจะได้
เออแต่กะ
แต่ถ้าให้มันแปลงเราต้องปิด
ดูแม่นี่ โอเคนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไป เอาไป
หนึ่ง
นึ่งนะครับทุกคน
นึ่งเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ
มันนึ่งกับปล่อยขายแบบนี้
โอเค ไป
เพื่อไปของห้องคุณ
ทางน้อยป่ะ
น้ำมันก็หมดแล้ว
เออพอละ
ได้ให้มันเปาะมันได้
โอ้ยมันมีแบบมากป่ะ